สวัสดีครับพี่น้องอสสอสมที่เคารพรักทุกท่านครับ พี่น้องครับโอไมครอนนี่มันร้ายจริงๆเลยนะครับวันนี้พบอีกแล้วนะครับติดในประเทศที่จังหวัดขอนแก่น อีกสองรายนะครับตอนนี้ทางสสจก็ เรียกพบผู้สัมผัสใกล้ชิดรายงานตัวโดยด่วนนะครับแล้วก็ดูผู้สัมผัสเสี่ยงสูงนะครับเพื่อจะได้นำมาตรวจหาเชื้อต่อไปนะครับ หมอชาติมีข่าวมาแจ้งนะครับโมเดอร์นาเผยวัคซีนเข็มกระตุ้นหนึ่งร้อยไมโครกรัมนะครับเพิ่มแอนติบอดี สูงขึ้นกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้ถึงแปดสิบเท่านะครับ โมเดอร์นาเผยผลทดลองนะครับป้องกันโอไมครอน ในขนาดหนึ่งร้อยไมโครกรัมได้ถึงแปดสิบสามเท่า นะครับสำหรับ ช่วงนี้ประเทศไทยของเรานะครับ โดยกรมควบคุมโรคก็ออกมาแล้วนะครับว่า อนุมัติเข็มสี่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์และเจ้าหน้าที่ด่านหน้าแล้วนะครับหมอชาติก็ไปฉีดมาแล้วนะครับ นะครับในส่วนของ บุคลากรทางการแพทย์นะครับพี่น้องอสสอสมก็จะเป็นลำดับถัดไปนะครับซึ่งเป็นบุคลากรด่านหน้า และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยอย.แจ้งประกาศบอกว่าอนุมัติวัคซีนที่จะฉีดให้กับเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปีแล้วครับวัคซีนที่จะฉีดให้กับเด็ก ห้าถึงสิบเอ็ด ปีนั้นเป็นไปโดยความสมัครใจนะครับ เป็นไปโดยความสมัครใจและก็จะเริ่มต้นฉีดกันนะครับเพราะตอนนี้อย.อนุมัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมอชาติก็จึงแจ้งมาให้ทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องอสสอสมก็จะทราบนะครับแล้วก็เตรียมตัวไปกระตุ้นเข็มที่สี่นะครับพี่น้องครับเพื่อป้องกัน โอไมครอนนะครับเพราะว่ากระตุ้นภูมิได้ถึง แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับโมเดอร์นานะครับพี่น้องครับก็ฝากแชร์ต่อด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่านะครับทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสสอสมหมอชาติก็จะนำมาฝากอย่างต่อเนื่องเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ